ไหว้พระกันนะครับ วัดศาลเจ้า ไหว้อาเซียน ครั้งที่แล้วมาทีหนึ่งคนเยอะมาก อากาศดีด้วย
นี่สะเดามันหรือสะเดา สะเดามันไม่ขมมากใช่ไหม อืม โอ้โห นี่คือคือ
วันนี้วันที่ สิบเจ็ด นะฮะ มกราคม สองห้าหกแปด เดินทางมาไหว้ที่วัดศาลเจ้า
เดี๋ยวซื้อของไหว้ก่อน ซื้อของไหว้
ของไหว้ ได้ใช่ค่ะ อ่าแล้วแต่เรานะคะที่จะมีข้าว เอามาด้านนี้ค่ะเก้าเก้ากล้วยหอมค่ะเก้า
ใช้ชุดเดียวใช่ไหม
ใช่
ใช้ชุดเดียวพอ
ได้ค่ะ
แล้วก็ธูปเทียน
อ่าไม่ต้องจุดธูปนะคะที่นี่เป็นอธิษฐานขอพรใช่ค่ะ
ไม่ต้องจุดธูป อ๋อใช้ชุดเดียวพอ
ไม่ต้องบนนะคะใช่ค่ะ
ไม่ต้องบนด้วย
ไม่ต้องบนใช่
สอนวิธีไหว้ยังไงคะ
เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ด้านบนแนะนำให้ทั้งการไหว้และการลานะคะ
อ๋อ โอเคน้ำมงน้ำมันก็ไม่ต้องใช้อะนะ
ไม่ไม่ใช้ค่ะ
ไม่ใช้
น้ำมันคือเป็นชุดยิ่งให้ยิ่งได้
อ๋อ
เราถวายให้กับวัดเป็นอ่า
ชุดขอไหว้อากง เซียน
เท่าไหร่นะสองเท่าไหร่
เก้าเก้า
อันนี้ทางเข้า ไหว้เสร็จแล้ว ในก็ไม่ให้ถ่ายรูปนะฮะ ขอพรหนึ่งเดียวห้าม บน เมื่อกี้เราเข้าไปไหว้อากงข้างในนะครับ แต่เขาไม่ให้ถ่ายรูป
ขอบคุณค่ะ ไปค่ะ
วันนี้มาคนไม่เยอะ วัดศาลเจ้า
เชื่อถามพี่แอนเขามาเก็บตังค์ กิ่งเล็กๆก็ตัดไปหมดอ่ะเหลือแต่กิ่งลูก
โอ้ยมาลุม
ภายในวัดมีตลาด
มาลุม
คนเยอะเลย ของกินขาย ของ ของกินเยอะเลยครับ <laughs> สวัสดีครับ
มันทำไม
เหรอคะโอ้ถ้าถ้าถ้าปอกกินเนื้อไม่เหลือเลย
ต้องขูดเอา ขูดขูดแล้วก็ไปต้มน้ำ
ขนมไทยโบราณ
กล่องเดียว ซื้อกล่องใหญ่แล้วมีแถมด้วยเหรอคะ
ร้านนี้ขายดีมากเลยครับ ห่อหมก ร้านตะเลศ ยืนเข้าแถวกันเลย ชิมกาแฟสักแก้วหนึ่ง ลาเต้เย็น หวานนิด ไม่ใช่หวานน้อยนะครับ หวานนิด ต้องทอดให้ได้ขนาดนี้ อร่อยมาก
ขอชิมขอชิมอีกตัวได้ไหมคะ
เพราะว่าจะได้
ใช่
เออ
บางทีหนูกลัวโดนหัวไง
เออ ไม่มีข้าวสวยเลยอ่ะพี่
ข้าวสวยหนู
<laughs> โอ้เขาให้ปลาชิมยังจะขอข้าว
<laughs> ปลา ปลาเนื้ออ่อนตัวเล็ก ทอดกรอบอร่อยมาก ร้านนี้นะครับ มีที่ไหว้อีกที่หนึ่ง เดินเข้ามาในตลาด
หนูน้องหลบเข้าไปข้างในลูก อันนี้จะเป็นผลไม้เก้าสิบเก้าจ้ะ ไหว้ไหว้ไหว้ด้วยกันก็ได้
อ๋อมีธงอ่าอ่า
ใช่จ้า
อ่ะ อันนี้ชุดหนึ่งค่ะ
เอาธงนะครับ
กระทงกระทงอันนี้ถาดนี้
ชุดเท่าไหร่นะ
สองเก้าเก้า
ชุดละสองเก้าเก้า
อืมมีธงมีธงเดี๋ยวจะไป
อ๋อชุดละสองเก้าเก้ามีธงถ้าไม่มีธงชุดเท่าไหร่
ใช่เดี๋ยวไปวางตรงอาแปะ
ถ้าไม่มีธงชุดเท่าไหร่นะ
เก้าเก้า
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 เอาธงใหญ่ธงเล็กจ้ะ เราลาเอาของเรา เดินไปด้านนี้จ้ะเดินตรงไปเลย
อ๋อ
ขวามือ
นี่เนี่ย ตรงนี้ นี่ไงเบอร์สามนี่ไงมา นี่ นี่
เดี๋ยวลงมาแล้วแขวนเท่งล้างกันเนี่ยโคมไฟเนี่ยแขวนไว้หนึ่งปีเออ
มาจุดนี้แล้วไปไหนต่อ
ไปจุดเทียน เราเดินมารับทูปด้านนี้เลยจ้า
คนละ
ทูบสามแปดดอก
นะครับจุดธูปเสร็จเดินมาด้านนี้นะครับ เบอร์หนึ่งด้านนี้นะครับ
ธูป จุดธูปคนละสามสิบแปดดอก
แลกแบงค์ร้อยหน่อย แลกแบงค์ร้อยแลกแบงค์ยี่สิบ ได้จ้ะได้ได้ไหว้กับลูกสาวเลย ไหว้กับเขาเลย หาจุดไหนจ้าน้องจ้าจุดสี่ด้านนั้นเลยจ้ะหน้าเซียนแปะเลย ให้เหลือไว้ในมือสองดอกนะครับ จะปักหมดนะครับปักเก้าดอกนะจ๊ะ
จุดที่สองพระภูมิเจ้าที่ ปักธูปเก้าดอก
ปีชงมานี่ครับปีชงมานี่ในปีชงมา
ไหว้จุดเดียวเลย แล้วแต่จะพูด
ชงเราอธิษฐานนะพูดแต่สิ่งดีๆหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยพูดไปด้วยบารมีเจ้าพ่อและอาแปะที่ข้าพเจ้าหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยพูดไปพูดแต่สิ่งดีๆได้กับตัวเราครอบครัวเรา ครับปีต่อปีให้มีโชคมีก็พูดไป
พูดละสองร้อยก็ยังดี อยากรู้ว่าได้รับ ไปเลยครับ
ห้าหนึ่งดอกนู่นมาหกอยู่นู่นมา
เฮียตัวเตี้ยๆเลยนะเตี้ย
ชื่ออะไรมาทำอะไรนะครับขอนะครับ
ก็ ถวายเต็งลัง คู่ละสองร้อยบาท อันนี้ก็เขียนชื่อนะครับ หนึ่งอัน อันนี้อีกหนึ่งอัน มาที่ฐานไปเลย คู่เลย
แล้วเดี๋ยวไว้อ่ะเรียกสวัสดีท่านก่อน ขึ้นในรูปรอรอสวัสดีท่านก่อนเอาเงินก่อนองค์แรก นะ ไปเต็งล้างกันเนี่ยไป เดี๋ยวจะจุดประทัดเดี๋ยวไปเติมน้ำมันตะเกียงก่อนกลับจะ เพิ่มเพิ่มแสงให้ธุรกิจเรา ทั้งปีเนี่ยปีนี้ธุรกิจ
นะครับ สองคำนะครับเฮงๆรวยๆ โชคดีตลอดปีโชคดีตลอดไป
ก่อนกลับเนี่ย แขนเต็งล้างก่อนลงไป ไปแฝนไหมเดี๋ยวอ่านดูก่อน ความหมายอ่ะ
ไหว้เสร็จแล้วก็ลาของไหว้ กลับไปบูชาที่บ้าน เฮงเฮงเฮง
เฮงเฮง รวยรวยปังปัง
อืม
ทานไหมให้อาหารปลา ทำบุญแล้วก็ทำทาน
ได้สองอย่างเลยเหรอ
ยี่สิบกับสิบห้าบาท
อ๋อ สิบกับสิบห้า ยี่สิบห้า
จะชิมก่อนไหม
เออ
จะชิมก่อนไหม
มีเนยไหม
เออไม่ต้องเขาใส่เนยมาเรียบร้อยแล้ว กินได้เลย
โปรตีนไหม
จุดนี้คนมาให้เยอะเราเป็นจุดที่ว่า
โอ้ปลาตะเพียนทั้งนั้นเลย อุ้ยปลาหมอคางดำ
อ๋อ
ปลาสวาย
เยอะมากเลยอ่ะ
ปลาสวายปลาตะเพียน โอ้โหปลาตะเพียนเยอะจริงๆ มาแล้วปลาสวายมาแล้ว โอ้โหกระโดด เมื่อกี้ออเดิร์ฟ
อ่าอันนี้ main course นะจ๊ะ
อันนี้ main course เลย
main course ถ้าอันใหญ่อันเดียวเดี๋ยวเสร็จปลาใหญ่เดี๋ยวต้องเอาชิ้นเล็กๆเว้ย เว้ย
อ้าว
เว้ยเว้ย
ขนมปังมีแต่ตัวใหญ่กิน
เอาละนะหนึ่งสองสามเฮ้ยชึบ รู้สึกมันชอบอาหารเม็ดมากกว่ามั้ย
ใช่ขนมปังเฉยๆ
เนาะ แสดงว่าขนมปัง คงใส่เนยน้อยไป
มันเป็น มันเป็นปลาไทยไม่ปลา
อ๋องั้นเอานี้เอานี้สอง
ขายดีมากเลย
เท่าไหร่คะ เท่าไหร่ ตลาดนี้ถ่ายรูปก่อนร้านไหนเดี๋ยวเวลาเด็กมาจะได้สั่งถูก ตุ๊ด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  ไอ้จิ้งหรีดมันน่ากินเนาะ ไอ้เดียขาหมูก็น่ากิน ไอ้กินต้มยำก็น่ากินเนาะมันแซ่บนะ
ร้านอาหารบ้านตานิด เคยมาหนหนึ่งแล้วครับแต่ไม่ได้ทาน ไม่ได้จองเต็มวันนี้ เราจะมาลองจะมาชิมนะฮะร้านนี้
ถ่ายตรงนี้เหรอสวยปะ
ก่อนเข้าร้านต้องเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะครับ อันนี้โต๊ะที่จองไว้นะครับ
ร้อนไปเลย
ทำไมร้อนไปเหรอ
สองที่ถ้าตรงนี้สองที่จับไม่ได้
นี่บรรยากาศของร้านนะครับ ก็ บรรยากาศดีมาก ริมแม่น้ำวันนี้คนไม่เยอะแม่ มาวันแบบนี้ดีเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
อืม อาหารเขาก็ ไม่ช้านะ
ไม่ช้าแต่จานอยู่
Pumpkin เป็นคาเฟ่นะฮะ เขาบอกเป็นคาเฟ่เปิดใหม่ แต่มีอันนึงโปเตโต้ใหม่กว่า อ๋อ เขาเป็นโรงแรมด้วย โฮเทล มีสวนสนุกให้เด็กๆเล่น มีห้องพักด้วย โฮเทล มุมให้เด็กๆเล่น สวยดีนะ สีสวยๆ
สวยดี
โอ้โห นู่น อ๋อ คนละที่กัน
มันเป็นต้นเหมือนแบบคล้ายๆต้นกาฝากนะดูดิสวยเนาะ
เออ เดินเข้ามาสุดเลยครับ ร้านคาเฟ่กินอะไรดี
กาแฟไม่ไหวแล้วคุณม้าเดี๋ยวจะว่าม้าเอาเป็นพวก
บรรยากาศคาเฟ่ พัมกินนะครับ ยังมีภาพวาดด้วย ภาพ paint สวย ภาพหรือวอลเปเปอร์เนี่ย
โอ้ เดี๋ยวก่อน
สั่ง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะคุยรายละเอียดก่อน
นี่บ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามคาเฟ่พัมกินนะฮะ สวยมากเลยอ่ะ มาแล้วครับน้ำ อันนี้คุณ คุณแม่สั่งอะไรนะครับ
ชาไทยค่ะกินเป็นอย่างเดียว
ชาไทย เรือไอติมวอลนะฮะ
ง่ายมากเลย ที่โรงแรมอะไรสวยจัง
ฝั่งตรงข้ามบ้านดูน่ารักมากเลย สวยๆ น่ารัก
มาถ่ายรูปสิคะรออะไร
ตอนนี้เราก็ มาทานขนมอยู่ที่คาเฟ่นะฮะ
ความกิน
คาเฟ่พัมกิน แต่เขาบอกมีเปิดใหม่นะ โปเตโต้ แต่เขาบอกพัมกินมันมีที่ให้ถ่ายรูปมากกว่า
เขาบอกเราจะ
ก็เลยแวะเข้ามาทานที่พัมกิน บรรยากาศดี เงียบสงบ โอ้ลมดี
นี่คือขนาดนี่คือหางหางของความความหนาวนะ เพิ่งจะอยู่ความหนาวอากาศเย็นมาได้สองวันนะ ยังไม่เข้าร้อนนะเข้าเข้าร้อนเนี่ยตรงนี้นั่งไม่ได้แล้วนะ
มันจะ มันจะหนักไหมเนี่ย
ไม่มีแล้ว
อืม
แม่บอกแม่ดูข่าวบอกว่าเขาบอกจะหนาวถึงกุมภาบอกแม่มันไปไม่ได้หรอก